เขาตั้งใจจะคบหรือมีความรู้สึกกับเราจริงไหมด้วยใช่ไหม เพราะนั้นไอ้มุมมองที่ถามว่าเขารักเราไหม เขายังมีตัวเลือกอื่นไหมอะ The Death ในที่เนี้ยรักเราไปแล้ว และไม่ได้มีตัวเลือกอื่นอะไร แต่ถามว่าด้วยเสน่ห์เขามีคนที่ยังอยากวนเวียนเข้ามาคุยไหม มันก็มีคนที่ฝืนฝ่าฟันวนเวียนเข้ามาเนี่ย เหมือนแบบโอ้ยพุ่งมาอย่างรวดเร็วเลย แต่มาเร็วก็ตัดเร็วเหมือนกันดาบที่ชี้ขึ้นไป The Death เนี่ย เนื่องจากเขาอะมองว่าเราคือที่สุดแล้ว คนที่ทำให้เขาใจละลาย คนที่เขาทำท่าทางอ่อนโยนที่เราบอกมีการลูบหัว มีการพยายามปรับน้ำทรงน้ำเสียงอะไรพวกนี้ครับ ปกติเขาไม่ได้ทำอะไรแบบนี้กับใครเลยเนาะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะมองเป็นแค่ 20% ของเรา เพราะเราทำมาตั้งแต่เกิด เหมือนฉันวิ่งเป็นตั้งแต่เด็กอะ ฉันเลยไม่ได้มองว่าการวิ่งมันพิเศษอะไร แต่เขาเป็นคนที่คลานมาตั้งแต่เด็ก เพราะนั้นการที่เขามาลูบหัว การที่เขามาทำเนี้ย มันเหมือนการพยายามฝืนวิ่งอยู่ รอเขาหน่อย เขากำลังทำความเข้าใจ ถ้ามันให้ผลลัพธ์ที่ดีในความสัมพันธ์จริงๆ อัศวินถือถ้วยกับที่มีรูปคนติดปีก เขาก็จะเปลี่ยนแปลง เห็นไหมที่เทน้ำไป เปลี่ยนแปลงเป็นตัวตนนั้นน่ะ เพราะเขาก็มีความสุขเหมือนกัน แต่แค่เขาไม่เคยทำ และไม่เคยทำบวกกับได้รับการตอบสนองจากคนที่เขารักว่ามันดีนะ ทำต่ออีกสิ ทำได้เลย เพราะนั้นถ้ารู้ว่าดีเนี่ย เขาจะรู้สึกว่า เอาเขาก็ได้ผลประโยชน์ เธอก็ได้ผลประโยชน์ พวกเราได้ผลประโยชน์ร่วมกัน เขาก็อยากเป็นตัวตนนี้เหมือนกัน เพราะเขาก็มีความสุข เพียงแต่ต้องเข้าใจว่าในเพศสภาพกับมุมมองเขาก็แล้วกัน มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าอาย น่าเขิน แต่ทำได้ถ้าคู่ครองหรือคนที่เขารักอะมองว่าเป็นสิ่งที่ดี เพราะนั้นเขาจะรับรู้สิ่งนี้ได้ไงว่าเราชอบให้เขาทำแบบนี้ ให้เขาทำแบบนี้อีกดีๆอีกลูบหัวอีกพูดบอกรักหน่อยอะไรประมาณเนี้ย หรือใช้คำที่มันเกี่ยวข้องกับความรู้สึกมากกว่านี้หน่อย เช่นชมว่าเราสวย ชมว่าเราหุ่นดี ชมว่าเรากลิ่นตัวหอม ชมว่าเราน่ารัก ชมว่าเราแต่งตัว เขาเรียกอะไรนะ แต่งตัวแล้วดูไบรท์จัง แต่งตัวแล้วดูมีสง่าราศีจัง ใช้คำชวนเขินพวกนี้เหมือนเลียแข้งเลียขาเจ้านายหน่อยก็ได้ เพราะเรามีความสุขกับคำพวกนี้ มันคือคำที่เติมเต็มความมั่นใจ หากเราบอกเขาเรียกอะไรตรงๆแบบนี้เงื่อนไขเหมือนใส่โปรแกรมคอมพิวเตอร์ไปตรงๆแบบนี้ครับ เขาจะรู้สึกว่าเอ้าทำได้เหรอ เขาก็อยากทำอยากลองอยู่แล้ว เพราะเขาเคยมีจุดหนึ่งในชีวิตกันแล้วกันที่ทำแล้ว รู้สึกโดนด่าว่าพวกแอคพวกพูดจาหวานเลี่ยนกระแดะปลอมอะไรประมาณนี้เนาะเขาก็พยายามฝึกอยู่ ถ้าเกิดฝึกแล้วได้รับการสนับสนุนว่ามันดีต่อใจจังเลย ขอบคุณนะที่พูด ชอบจังเลยที่เวลาเธอพูดคำนู้นทำแบบนี้กับฉันเราส่งเสริมแรงทางบวกไป เขาจะทำอีกทำอีกทำอีก เพราะฉะนั้นเขารักไปแล้ว แต่การปฏิบัติตัวพูดตรงๆว่าเขาเป็นคนที่ไม่เคยชินในสนามความรักที่ตัวเองต้องเป็นคนอ่อนหวานสักเท่าไหร่ก็แล้วกัน เพราะไม่เคยถูกตอบรับในทางที่ดี ไม่เคยถูกพูดขอบคุณว่าทำแบบนี้ดีจัง เขาจะได้ทำต่อ เพราะเขาก็เป็นคนที่สังเกตอาการว่าฉันทำแบบนี้ไปชอบไหมวะ เพราะดูไม่ออกจริง เนื่องจากเป็นคนมนุษย์มีสองสาย สายตรรกะกับสายอารมณ์ สายอารมณ์เนี่ยจะประเมินท่าทางสายตาบุคลิกน้ำเสียงออกอยู่แล้วว่าชอบหรือไม่ชอบ แต่พวกสายตรรกะ ถ้าเกิดชอบต้องบอก ไม่ชอบก็ต้องบอก มันเลยมีความแตกต่างในการทำความเข้าใจ เพราะฉะนั้นที่อาจารย์บอกไปเมื่อกี้นะ ถ้าอยากไปต่อกับคนนี้ครับ หรือจะไม่ไปต่อ อย่างน้อยลองได้พูดสิ่งที่ฉันอยากได้ ที่มีความสุขขอบคุณที่ทำสิ่งนู้นสิ่งนี้ให้ และถ้าเกิดเขาทำมันดันดีต่อใจเราจนมีแรงไปใช้ชีวิต มีแรงไปพัฒนาตัวเอง แปลว่าการไปต่อก็เป็นสิ่งที่ดีกับเราในเวลานี้สุดๆเลยนี่นา แต่ถ้าเขาทำอย่างเต็มที่แล้ว หรือเราบอกแล้วเขาไม่ทำ อย่างน้อยจะได้รู้ว่าแค่ระดับภาษายังคุยกันยาก เพราะฉะนั้นถ้าจะพัฒนาความสัมพันธ์กันอย่างจริงจังมากกว่านี้ และฝากความหวังฝากชีวิตกันมากกว่านี้ มันก็คงเสี่ยงเกินไปเราจะได้รู้คำตอบนี้เป็นเชิงประจักษ์เนาะ